สวัสดีนะครับผมวันนี้นายลี่แห่งเพจและ YouTube ช่องChaoGuag Channel นะครับ วันนี้จะ มาทำแนะวิธีติดบลูทูธราคาถูกนะครับ ก็ผมได้มีแกะไปบ้างแล้วติดไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลยแกะออกมาถ่ายใหม่ นะฮะก็อุปกรณ์นะครับ มีซื้อหมวกมาด้วยนะครับ ก็ไว้วิ่งแกร็บนะครับ อันนี้ ก็มีแกะ มีอะไรบ้าง นะครับผมแกะสำรองมาแล้ว มันรองรับติดบลูทูธนะครับ ติดตีนตุ๊กแกไปแล้ว อันนี้ก็ชิ้นส่วนที่ต้องแกะออกมา และอันนี้ก็จะเป็น แบรนด์ที่เราใช้นะครับ ก็คือ Mototech Helmet Bell อะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษครับ แล้วก็นี่นะครับ เอาคร่าวๆนะ ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ มีบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 เนี่ย 2.8 อะไรเนี่ย Reading 10 ถึง 15 อะไรสักอย่างครับผม แบต 180 แอมป์ครับ ชาร์จ 5 โวลต์ ถ้าอยู่ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมง ชาร์จ 2 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ ก็ออกมาสักพักแล้วแหละ แต่ผมก็ไม่รู้นะ นี่อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ นี่ครับ นี่ก็คือหูฟังบลูทูธธรรมดาทั่วไป ก็ไม่มีอะไรครับ เอาแบบคร่าวๆนะ ไม่ได้ทำนาน งงๆหน่อย นี่ก็เป็นสายชาร์จนะครับ เดี๋ยว เรามา ติดกันเลยดีกว่าครับ ผมถ่ายคนเดียวนะ อาจจะแบบว่ามี สะเงาะสะแงะนิดนึง ก่อนนะครับ ขอจัดกล้องก่อน กล้องนี้ไม่ได้ เราจะพร้อมแล้วครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาหมวกมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะ ผมขอเอาผ้ารองก่อนแป๊บนึง นี่ครับ อันนี้คือหูฟังนะครับที่เราจะติดกัน ฝั่งไมค์ต้องอยู่ข้างซ้ายนะครับ ที่เห็นเขาติดกันนะ ข้างขวาเขาไม่นิยมกันครับ ผมก็จะ นี่ครับ อันนี้ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ จะเห็นหรือเปล่านะครับ ก็จะพยายามทำให้เห็นนะ อันนี้มันเป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็ นี่ครับติดเข้าไปครับ เลือกตำแหน่งที่มันดีๆนะครับตีนตุ๊กแกผมติดไปแล้วนะ อาจจะบางๆหน่อยนะ เพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยจะเนียนเท่าไหร่ แต่ตีนตุ๊กแกมันเหนียวมากเลยนะ เดี๋ยวก็ไปจัดไอ้นั่นเอาแล้วนะครับว่าให้มันอยู่ในตำแหน่งไหน อะไรยังไง แต่ผมขอตำแหน่งนี้ นะครับ อันนี้ผมก็ ส่วนมากเขาจะยัดกันนะนี่เข้าไปใต้นี้กัน นะมันแกะได้เห็นไหมนี่มันแกะได้นะครับนี่ เห็นกันหรือเปล่านะ นี่ ก็ยัดมันลงไปนะ อันนี้เดี๋ยวไว้ข้างนอกก็ได้ครับเพราะนี้เราเป็นสายชาร์จ นะ นั่นเสร็จเราก็ เอาลงไปแล้วเราก็ติดเหมือนเดิมครับ นี่ครับ มันจะมีแป๊กของมันนะ เราสอดเอาไว้แล้วก็ติดแป๊กกลับเหมือนเดิมครับ เห็นกันหรือเปล่า นี่แป๊กเอาไว้ อันนี้มันเป็นสายที่เอาไว้ชาร์จนะ เราก็ พูดถึงเราก็ซ่อนมันได้นะแต่พอเวลานั้นเราค่อยออกมาชาร์จมันไม่ใช่ปัญหา และอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บ อันนี้อีกทีนะ เราก็ใส่ไปนะ นี่นะครับ นี่ครับยัดเข้าไป นี่นะ ยัดเข้าไปให้มันเหมือนเดิม นะครับ นะฮะนี่นะ ตรงนี้มันก็มีตีนตุ๊กแกของมันอยู่ นี่ตรงนี้ก็มีแป๊กของมันนะ เราก็ติดมันเข้าไป แป๊ก ครับผม มันก็จะมีแป๊กตรงนี้อีกอันหนึ่งนะ ต้องดูดีๆนะครับ ผมติดแป๊กตรงนี้ไม่ดีมันหลุด นี่ผมติดไม่ดีครับ ลงแล้วครับ ก็จะมีตรงไหนอีกที่หนึ่งว่า ตรงไหนว่า มันจะมีแป๊ก ตรงนั้นมันก็จะเป็นนะ โอเคครับ ฝั่งนี้ออกมันจะเรียบร้อย นะฮะ ทำไมอ๋อ งั้นผมไม่ได้ติดแป๊กตรงนี้นะ ติดไปหรือยังเลย สักครู่นะครับ อ๋อติดแล้ว นี่อ่ะ โอเคนะข้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มา นี่นะข้างหนึ่ง นี่นะข้างนี้เราก็ใส่ เหมือนเดิมครับ นี่ เราก็ยัดมันลงไป อุ้ย นี่นะครับยัดมันลงไป ยัดมันลงไป ยัดได้ครับ ยัดมันเข้าไปครับ มันยัดได้ อ๋อมันอยู่แค่นี้ ผมก็ไปยัดมันซะลึกเชียว นะ นี่นะครับ ข้างในนะ เราก็ มันก็จะมี ตีนตุ๊กแกของมัน เราก็ติด แปลกเราก็ติดตามเดิมครับ ตรงนี้ก็จะมีแป๊กหนึ่ง เราก็ติดไปครับ แค่นี้ครับ แป๊บนึงนะครับ กำลังจัดทรงจัดอะไรให้มันดีนะ สักครู่นะครับ ขอวางองศาก่อน องศามันจะไม่เท่ากันครับมันจะไม่ตรงกันเลย ก็เหลือสายชาร์จนะครับ เราก็ไม่ต้องอะไรมากครับไปยัดมันลงไปตรงนี้ซ่อนมันครับ พอถึงเวลาค่อยเอาออกมาใช้ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ไม่นี่อันนี้ ใช้ลองใช้กันเองนะผมว่ามันก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่ง นะ หมวก1,000 กว่าบาทครับ อันนี้ก็300ต้นๆครับ ก็โอเคอยู่ครับ ตอนเหลือรถทดลองใช้นะครับแต่เปิดฟังแล้วก็โอเคเสียงใช้ได้ครับ อยู่ที่ว่าคุณพอใจกับมันแค่ไหน ครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคราวหน้าครับ